สวัสดีครับ พบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม หลังจากเลิกงานครับผม เดี๋ยวเรามาดู วันนี้หม่อมจะโชว์ฝีมือครับนึ่งปลากระพงครับผม ปลากระพง ได้มาครับผม เดี๋ยวเรามาดู หม่อมนึ่งปลากระพงครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันครับ
น้ำพุซอย 6 หมู่ 1 ตำบล
นี่ครับผม
อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราช
ปลากระพง
8 เมษายน ชมลิเกดังเมืองพิจิตรเกษมใจ
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องเคียงก่อนครับเนี่ย
9 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา
นึ่งปลากระพงรสเด็ดเลยครับผม
พุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล
ก็จะนึ่งใส่ผัก นี่แหละครับ สูตรของหม่อมครับ เป็นสูตร พิเศษเฉพาะของหม่อมครับผมแซ่บๆเลยครับ ก็มีผักตังโอ ก็มีขิงครับผม แบบไทยๆครับ วันนี้นึ่งแบบไทยๆเดี๋ยวรอรับ ชมด้วยกันเลยครับผม วันนี้ เชฟลงมือแล้วครับ ใส่เครื่องเคียงก่อนสมุนไพรก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป เจียวใส่หน่อยครับผมมันเป็นสูตรลับเฉพาะหม่อมนะครับเนี่ย โอ้โห เด็ดแน่นอนครับผมวันนี้ แน่นอนครับแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงครับผม แซ่บๆเลยวันนี้ นี่ครับผม ปลากระพงก็ได้นึ่งสุกแล้วครับผม โอ้ย นี่ครับหอมๆเลยโอ้ย นี่ครับควันขึ้นเลยโอ้ย เดี๋ยวมากินข้าวกับจารย์สุขครับผม เด็ดๆเลยครับผม วันนี้ฝีมือ หม่อมครับผม ฝีมือหม่อมเลยครับผม เด็ดๆเลยครับ
มันไม่ต้องเทอ่ะเทล่างเดียว
ผม ปลากระพงเด็ดๆของเราเราก็จะมา ลองชิมก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะลองชิมก่อนครับลอง ร้อนมากเลยครับ โอ้โห ร้อนมากเลยครับผม โทษ นี่ครับผมปลากระพงของเราโอ้โห ต้อนรับเจกครับผมเนี่ยโอ้โห เจกมา
ต้อนรับกูแล้วเฮีย
เจกมาเราต้องจัด
อีก
กระพงให้หน่อยครับ โอเคครับคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไม่ได้ถ่าย
รถแล้วใช่ไหม
ให้ ดูตอนกินนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ
เท่าไหร่นะคะ
นี่ครับโอ้โหกระพง
อ๋อมีน้ำจิ้มด้วย
กระพงนึ่งครับผมโอ้โหเด็ดๆเลยครับเดี๋ยวจารย์สุขขอชิมดูก่อนนะครับผม
น้ำจิ้มไอ้นะเต้าเขาเรียกข้าวเจียว
เจ้า
วันนั้นกินกระพงมากี่ตัววะ สอง
นี่ครับ
บอก
แล้วก็
ผมกินอะไรผมทอดไปเลย
กระพงเนื้อมะนาวตัวใช่ไหมที่บอก
ผัก
เห็นงี้คิดถึง
ไม่มานานที่
นี่ครับผม
ปลาแรดอ่ะ
แล้วเลย
แล้วก็น้ำจิ้มครับสูตรหม่อมครับผม
อันนี้กระพงมีไส้ป่ะพี่
ไม่มี
นี่ครับ
ไอ้สุกมาไส้ไปไหนอะ
ไส้ไม่มี โอเคครับเดี๋ยวจารย์สุขขอชิมก่อน
อ้าว
โอ้ย
ครับผม
มาหลายวันก็ถ้าเอาไส้คาไว้ก็เน่าเลยนะปลา
ช็อตนี้
เหรอ
เขาล้วงไส้ออกหมดแล้วเนาะ
มันทำให้เรียบร้อยหมดทำให้เรียบร้อยหมด
เอาแล้ว
ปกติ
โอ้
เขาคนทำปลาเนี่ย
พอจงให้เก็บไม่เรียบร้อยหมดอ่ะ
ถึงไม่ถอดเกล็ดก็ต้องผ่าท้องเอาไส้ออก
ดูนี่
ถ้างั้นจะเน่า
เดี๋ยวลองชิมก่อนครับผม
ถึงใส่ตู้เย็นก็เน่า
กินเหล้าเหรอกินเบียร์เหรอ
กิน
หายแล้วหายแล้ว
เริ่มหายแล้ว
โอเคครับผม
หายแล้ว หายแล้วอ้าว
รสชาตินี้ผ่านครับผม
แล้ววันนั้นกินปะล่ะวัน